อันนี้คือฝรั่งอินทรีย์ครับ ปลูก จะเรียกว่าพันธุ์อะไรดีเป็น ฝรั่งขี้นกแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกเองนกมาอาศัยอยู่ อันนี้ก็อยู่ติดกับต้นยางนา นะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้ต้นยางนาที่มาตัดเอ่อมาตัดแต่งกิ่งเนาะเพราะว่า มันฝนตกนะครับ มาเจอเข้า โอ้ฝรั่งปีนี้ได้กินแล้วสามปีนะครับ จากฝรั่งที่นกมาขี้ไว้นะครับสามปีรักษาไว้ จะสังเกตว่าผิวพรรณสวยมากห่อก็ไม่ได้ห่อนะครับ เห็นไหมฮะห่อก็ไม่ได้ห่อเดี๋ยวผมลองวัดขนาดดู อ่าเนี่ยนะครับ ประมาณ อ่าเนี่ยนะครับ ฝ่ามือเนาะนะครับ แล้วก็เต็มเลยครับ เนี่ยเต็มเลย เนี่ยออกลูกเต็มเลยครับ ออกลูกเต็มเลย แล้วคงจะเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับค่อยๆเก็บไปกินนะครับ เอาทีละลูกสองลูกนะครับข้างบนเต็มเลยนะครับ โอ้ อันนี้แหละคือกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ ไม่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 ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ให้ธรรมชาติเลี้ยงดูของเขาเองนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะครับ ที่ทำไว้มีสระน้ำนะครับ แล้วก็มียางนา มีต้นกระถินนรงเดิมนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับ ให้ธรรมชาติเขาเลี้ยงดูเองนะครับ อันนี้ต้นอันนี้ต้นต้นแดงนะครับมาปลูกเองนะครับตะเคียนมาปลูกเอง อ่าสามปีได้กินแล้วครับ เย้